สวัสดีครับ ผมลำเพลิน วงศกรครับ กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับ ผมในช่วงแฟนถามว่านะครับ ผมไปตอบคำถามแรกกันเลยนะครับ ผม จากคุณจิราพรโนนพละนะครับเพิ่นถามลำเพลินนะว่า ทำไมเพลินถึงเลือกที่จะเรียนดุริยางคศิลป์เอกหมอลำและชอบดนตรีอีสานอันไหนมากที่สุด ตอบคำถามแรกก่อนนะครับ ว่าเป็นอย่างคือเลือกที่จะเรียนเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมชอบเล่นดนตรีมาตั้งแต่ เรียนอยู่มัธยมแล้วนะครับผมแล้วผมมองว่าดนตรีมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมคิด จินตนาการในหลาย ๆ เรื่องออกว่าจะเป็นการเรียนหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันนะครับผมรู้สึกว่าผมขาดเสียงดนตรีไม่ได้นะครับต้องอยู่กับเสียงดนตรี แล้วก็มักดนตรีพื้นบ้านอีสานในที่สุด ที่ผมชอบมันมันมีอยู่ มีอยู่หลายอย่างนะครับ แต่ที่ชอบมาก ๆ ก็คือมีแคนกับพิณนะครับ ซึ่งผมมองว่ามัน มันเป็นดนตรีที่ผมผมเล่นตอนไหนแล้วผมมีความสุขนะครับ คือแคนกับพิณครับ คำถามต่อมานะครับ คุณ ปาโมดภูลทันกิจครับเป็นถามมาว่า ตอน เด็กๆพี่ลำเพลินฝันอยากเป็นอะไรครับ และเพราะอะไรครับ ตอนเด็กๆมีความฝันว่าอยากเป็นทหารนะครับ ผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าการเป็นทหารมันเท่นะครับ ผมมีความใฝ่ฝันว่าเออถ้าเรียนจบมึงเถอะ สิเป็นสิมาเป็นทหารเป็นนายสิบเป็นนายร้อยเป็นครับ แต่ว่า เป็นคนที่เรียนไม่เก่งนะครับ ก็เลยไม่กล้าไปสอบ การเป็นทหารก็เลยต้องหยุดไว้ก่อน ต่อมานะครับ คุณบุ๋มสุภาพรถามว่าพี่ลำเพลินไปทำจมูกมาหรือเปล่าครับ อันนี้ก็ตอบแบบนี้นะครับ ผมไม่ได้ไปเฮ็ดจมูกนะครับ ผมไม่ได้ไปทำศัลยกรรมนะครับ ผมมันอาจจะเป็นเพราะผมจัดฟันนะครับ มันก็เลยขึ้นมาเองครับ ความเชื่อหลายๆคนเขาพูดอย่างนั้นครับ <laughs> จมูกแท้นะครับ
Okay.
ต่อมาคุณประภาวันบุญทักนะครับ ผมเพิ่นถามลำเพลินนะว่า ถ้าหลงป่าคนเดียวจะทำยังไง ผมก็ต้องตอบตามความความเป็นจริงนะครับ ผมถ้าหลงป่าคนเดียว ผมก็ต้องหาทางออกแล้วครับ <laughs> ต้องหาทางออกคือ มองมองดูทิศก่อนครับเออตะวันออกทางไหนตะวันตกทางไหนแล้วก็มองสิ่งที่มันแบบสว่างสว่างหรือว่ามองหาบ้านคนขึ้นไปที่สูงๆเพื่อที่จะมองว่า บ้านคนอยู่ตรงไหนประมาณนี้ครับ โอเคครับสำหรับการตอบคำถามลำเพื่อนกับมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผม